เสือแบล็คกดท่าตะโขงฟาดหาง กดท่ายาก 100 ล้านวิว แฟนมวยทั่วโลกแห่ดูอึ้ง พร้อมอุทานออกมาว่า WTF ชาวเน็ตทั่วโลกแห่แชร์ รวมทั้งเพจคิกบ็อกซิ่งชื่อดัง มีคนดูนับล้านวิว จังหวะตะโขงฟาดหางไวรัล 100 ล้านวิว บอสชาตรีสุดปลื้มเตรียมผลักดันไฟต์ต่อไปให้เสือแบล็ค สำหรับเสือแบล็คนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะพูดว่าคลานขึ้นมาจากหลุมนรกเนี่ย มันก็คงเป็นอะไรที่ไม่เกินจริง หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ชื่อของเสือแบล็คนั้นเป็นอะไรที่ถูกแฟนมวยเนี่ยล้อมากๆ และทุกคนต่างดูถูกดูแคลนในฝีไม้ลายมือ มองว่าเจ้าตัวนั้นไม่เหมาะสมที่จะได้รับสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพ นอกจากแฟนมวยแล้วนั้นเนี่ยนะฮะ ที่พูดถึงฟอร์มการชกของเสือแบล็ค แม้กระทั่งบอสใหญ่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพก็ยังเคยพูดถึงประเด็นฟอร์มตกของเสือแบล็ค ว่าเสือแบล็คนั้นขาดความมั่นใจไป และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลทำให้การพิจารณาให้สัญญาวันแชมเปี้ยนชิพวันใหญ่แก่นักมวยนั้นยากขึ้นกว่าเดิม จากหนุ่มน้อยชาติพันธุ์นะครับ ที่เคยเป็นคนก่อสร้างและชกมวยนะครับ เพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงชีพ เพื่อที่จะให้มีชีวิตต่อไปวันต่อวัน จนกระทั่งนะครับได้มีโอกาสมาชกในศึกวันลุมพินี และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถเอาชนะ 6 ไฟต์ติดต่อกันจนได้สัญญาวันใหญ่ มันเป็นความสำเร็จนะครับที่เกินฝันเกินความคาดหมายของเด็กหนุ่มชาวเขาชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอย่างเสือแบล็คมากๆเลยนะครับ เมื่อความสำเร็จเข้ามาเร็วนั้นเนี่ย บางครั้งมันทำให้เกิดความมั่นใจนะครับ และก็การตั้งรับสภาพจิตใจนั้น มันยังใหม่นะครับ กับการได้ชื่อว่าเป็นบุคคลสาธารณะ จากช่วงเวลารุ่งโรจน์นะครับ 6 ไฟต์ติดต่อกันและได้สัญญาวันแชมเปี้ยนชิพ เมื่อเจ้าตัวนะครับพ่ายแพ้น็อกครั้งแรกให้เคียมรัน ครั้งที่ 2 ให้กุหลาบดำ และแพ้คะแนนให้ก๊อตตุน 3 ไฟต์ที่แพ้ติดต่อกัน แพ้น็อกถึง 2 ไฟต์ด้วยกัน และหาชัยชนะไม่ได้ จากชัยชนะรวด 6 นัดกลายเป็นแพ้รวด 3 นัด จากเสียงชื่นชมนะครับ จากเสียงสรรเสริญยกยอปอปั้น จนทำให้เจ้าตัวเคลิ้ม จากคนคนนั้นนะครับที่เคยสรรเสริญกลายมาเป็นคำด่าคำดูถูก คนที่เคยเชียร์นะครับกลับมาดูถูกดูแคลนดูหมิ่น มันเป็นอะไรที่เด็กหนุ่มคนธรรมดาคนหนึ่งนั้น เกินที่จะรับไหวนะครับ ทำให้สภาพจิตใจเรียกได้เลยนะครับว่าจิตตกเกือบที่จะเป็นโรคซึมเศร้าไปเลย ส่งผลให้สภาพจิตใจฟอร์มการชกของเสือแบล็คนั้นดรอปลงไปเยอะ จนทำให้เจ้าตัวนั้นต้องหนีห่างทิ้งห่างโซเชียลไปสักพักใหญ่ แต่เหมือนช่วงเวลานะครับที่เจ้าตัวนั้นทิ้งห่างโซเชียลไปทำให้เจ้าตัวเริ่มคิดได้ และด้วยความเป็นคนอัธยาศัยดี นิสัยดีเป็นคนซื่อๆนะครับ แต่ก็มีวิสัยทัศน์ มีการพูด มีการสื่อสาร มีเป้าหมาย มีความทะเยอทะยานที่ชัดเจน เสือแบล็คยังเป็นที่รักของแฟนมวย และก็ครูมวยเทรนเนอร์มวยหลายๆ คน เมื่อเห็นเจ้าตัวนั้นกำลังพบเจอปัญหาในชีวิต และกำลังฟอร์มตกนะครับ ขนาดคนรู้จักคนที่เป็นครูมวยเทรนเนอร์ เมื่อเห็นลูกศิษย์นะครับ นักมวยคนหนึ่งที่นิสัยดีต้องการที่จะหาเลี้ยงชีพพลิกฟื้นชีวิตจากความยากจนนะครับ และก็ยังมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือนะครับ เด็กคนอื่นๆ พี่น้องคนอื่นๆ ที่กำลังมองหาฝันมองหาความทะเยอทะยาน และต้องการเปลี่ยนชีวิต และความที่เจ้าตัวนั้นเป็นชาติพันธุ์ การที่ใครสักคนนะครับมีชื่อเสียงระดับประเทศ หรือในระดับโลกได้นั้นเนี่ยมันเป็นยิ่งกว่าฮีโร่เจ้าตัวเป็นกระทั่งไอดอลให้เด็กรุ่นใหม่ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงรุ่นใหม่นั้นได้เอาเป็นตัวอย่างการพ่ายแพ้หลายไฟต์ติดต่อกันการสูญเสียกำลังใจนะครับและก็เจอคำด่าคำดูถูกคำสบประมาทมากมายทำให้ความมั่นใจของไอดอลของเขาเสียไป แต่ด้วยเป็นคนที่คิดดีมีเจตนาดี คนรักก็มีคนชังก็มีแต่คนรักมากกว่า ส่วนคนรักนั้นนะครับก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือ ดังเช่นนะครับภาคภูมิแจ้งโพนาคหรือ M16 บกสที่ได้เข้ามายื่นมือช่วยปรับเปลี่ยนในเรื่องของการซ้อมการใช้หมัด สิ่งสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือการให้กำลังใจ และก็เพิ่มเติมในเรื่องของจิตวิทยาวิธีการคิดให้โฟกัสกับการชกมวย และก็ถามเขาว่าเขานั้นคือใคร ซึ่งเสือแบล็คก็บอกว่าเขาคือนักมวยถ้าอย่างนั้นเองเป็นนักมวย เองก็ต้องทำหน้าที่นักมวยให้ดีที่สุด เรื่องอื่นนอกเหนือจากการชกมวยเองไม่ต้องสนใจพัฒนาให้ดีที่สุด พัฒนาให้มันดีขึ้น และทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันจะเป็นคำตอบตอบแทนเองทุกสิ่งทุกอย่าง ถือเป็นคำสอนคำพูดที่ดี และเป็นคำสอนที่ยกจิตใจของเสือแบล็คนั้น ให้กลับมาสู้ให้กลับมาลุย และพร้อมไปให้ถึงเป้าหมายอีกครั้งหนึ่ง และในที่สุดนะครับ ความพยายามความอดทน ก็ไม่เคยทรยศใคร จนในที่สุดนะครับ จากที่เสือแบล็คนั้นต้องเรียกได้ว่าตกลงไปในหลุมนรกแล้วแต่เจ้าตัวไม่ยอมแพ้นะครับ ตะเกียกตะกายและคลานออกมาจากหลุมนรกได้ และเมื่อคลานออกมาจากหลุมนรกได้ หนทางข้างหน้าเสือแบล็คนั้นคือสรวงสวรรค์เลย หลังจากเจ้าตัวนะครับสามารถเอาชนะแสงอาทิตย์ไปได้นั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโลกทั้งใบณตอนนี้นะครับกำลังจับตากำลังจะกลับมาเป็นของเสือแบล็คอีกครั้งหนึ่ง เมื่อโชว์ฟอร์มการชกสไตล์คิกบ็อกซิ่งได้อร่อยเหาะแถมยังกดท่ายากตะโขงฟาดหางจนเป็นไวรัลไปทั่วโลกแฟนมวยทั่วโลกต่างอึ้งแห่แชร์แห่ดูคลิปที่ทางด้านเสือแบล็คนั้น ได้ใช้ตะโขงฟาดหางใส่แสงอาทิตย์ จนทำให้แสงอาทิตย์เสียนับถึง2ครั้ง2คราวด้วยกันนั้น เป็นภาพที่ติดตาแฟนมวยชาวไทยและก็แฟนมวยทั่วโลกอย่างมากนะครับ จนกระทั่งเพจคิกบ็อกซิ่งชื่อดังอย่าง Beyond Kickboxing ได้มีการแชร์ภาพคลิปดังกล่าวนะครับ และก็ได้มีการแชร์ไฟต์ดังกล่าวเนี่ยออกไปทั่วโลก และมี แฟนมวยนะครับเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยนับหมื่นนับแสนคน มีคนดูคลิปดังกล่าวนะครับหลายล้านคนมากๆ แล้วถ้าเกิดว่าเรารวมทุก engagement ทุกโซเชียลไว้ด้วยกันนะครับ ไฟท์ที่เสือแบล็คนั้นสามารถเอาชนะแสงอาทิตย์ได้นั้นเนี่ยกดยอดนะครับวิวเนี่ยไปไม่ต่ำกว่า 50 100 ล้านวิวอย่างแน่นอน ซึ่งอย่างนี้นะครับยอดวิวขนาดนี้เนี่ยบอสชาตรีเห็นแล้วปลื้มเห็นแล้วยิ้มเลยนะครับ จากที่เคยปวดเศียรเวียนเกล้ากับเสือแบล็คกับช่วงที่เสือแบล็คนั้นฟอร์มตกจนทำให้ตัวเองนั้นคิดว่าให้สัญญาเสือแบล็คเนี่ยเร็วเกินไป จนทำให้ยอด engagement ของ ONE Championship เนี่ยกลับมาพุ่งกระฉูด ซึ่งต่อไปเนี่ยเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่ายอดดูขนาดนี้ชื่อของเสือแบล็คเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจของแฟนมวย FC ONE Championship ทั่วโลกขนาดนี้ไฟต์ต่อไปของเสือแบล็คเนี่ยเร็วๆนี้แน่นอนดีไม่ดีโชว์ฟอร์มสวยขนาดนี้อาจจะได้มีโอกาสไปชกในศึก ONE 173 ที่จะเกิดขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ก็เป็นได้ ถือเป็นค่ำคืนมหัศจรรย์ของเสือแบล็คจริงๆ เป็นค่ำคืนแห่งการพลิกฟื้นชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผู้คนทั้งในสนามและผู้คนในทีวีเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประจักษ์พยานและเราเองก็ได้อะไรจากไฟต์นี้เยอะเลยนะครับ นั่นก็คือการไม่ยอมแพ้การพัฒนาตัวเอง และนะครับไม่ไปสนใจคำพูดที่มันบั่นทอนจิตใจ เราต้องรู้หน้าที่ของเราว่าเราเป็นใคร เราทำอะไรอยู่และสักวันเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเหมือนเฉกเช่นเสือแบล็คที่ทำให้เราเห็น และนี่คือข้อดีของการดูกีฬา การดูกีฬาให้มันได้ประโยชน์นั้นก็คือเราสามารถเอาแง่มุม การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ความมีระเบียบวินัย ความอดทนอดกลั้น และก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง และนี่คือแง่มุม และนี่คือเสน่ห์ของกีฬาการต่อสู้ที่ให้อะไรกลับมา นอกจากความสนุก นั่นก็คือแง่มุมในการใช้ชีวิต การพัฒนาชีวิตคนธรรมดาในชีวิตประจำวันให้มันดีขึ้น ด้วยการที่เรานั้นเอาข้อคิดนะครับ และก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ในไฟต์กีฬาการต่อสู้มาปรับปรุงในชีวิตของเรานั้นให้ดีขึ้น มันสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ และแบบนี้นี่แหละฮะที่เป็นสิ่งที่สำหรับเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ ควรได้เสพควรได้ดูนะครับ รวมถึงนักกีฬารุ่นใหม่ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของมวยไทยทุกกีฬาเลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากประสบความสำเร็จ อยากก้าวจากความล้มเหลวก้าวมาสู่ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องดูจากคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งตัวอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในหลายพันตัวอย่างที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตได้ เส้นทางของนักสู้อะฮะมันไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้เนี่ยคุณอาจจะอยู่จุดสูงสุด วันต่อมาอาจจะต้องล้มลงอย่างเจ็บปวด แต่มีนักสู้ไม่กี่คนเท่านั้น ที่จะลุกขึ้นมาได้อีกครั้งพร้อมเสียงปรบมือกึกก้อง และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าจิตใจที่แข็งแกร่งไม่มีวันพ่ายแพ้ หนึ่งในนั้นนะครับก็คือเสือแบล็คผู้ที่เปลี่ยนทุกคำดูถูกให้กลายเป็นพลัง และกลับมายืนอยู่ในจุดที่คู่ควรได้สง่างาม เสือแบล็คไม่ใช่นักสู้ธรรมดา เขาคือสัญลักษณ์ของหัวใจนักสู้ ที่แท้จริงแล้วนั้นเส้นทางชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยฮะ อุปสรรคบาดแผลในชีวิตการพ่ายแพ้ล้วนเป็นบทเรียนที่หล่อหลอมให้เขานั้นกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เคยมีคนบอกนะครับว่าเสือแบล็คนั้นหมดอนาคตไปแล้ว เคยมีคนสบประมาทว่าเขาไม่มีวันกลับมายิ่งใหญ่ แต่วันนี้ทุกคนได้เห็นคำตอบจากเวทีแล้วว่า เสือตัวนี้ไม่ได้แค่กลับมา แต่เขากลับมาในฐานะนักสู้ที่แข็งแกร่งดุดันกว่าเดิม และมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ชัยชนะครั้งล่าสุดของเสือแบล็คคือหลักฐานที่ชัดเจนว่าไม่มีอะไรสามารถดับฝันของคนที่มีหัวใจนักสู้ได้ เขาไม่ได้ชนะเพียงแค่คู่ต่อสู้ในเวทีเท่านั้น แต่เขาชนะความกลัวความกดดัน และชนะเสียงดูถูกที่รายล้อมเขาตลอดเส้นทางก่อนที่จะมีไฟต์นี้เกิดขึ้น การกลับมาของเสือแบล็คไม่ใช่แค่เรื่องกีฬา แต่คือแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนที่เคยล้มเคยท้อ เคยถูกมองข้าม ว่าหากเรามีศรัทธาในตัวเอง มีวินัยและก็ความอดทน วันหนึ่งเราก็สามารถที่จะกลับมายิ่งใหญ่ได้ ดังเช่นเดียวกับเขา วันนี้เสือแบล็คไม่ได้เป็นแค่ชื่อของนักสู้คนหนึ่ง แต่กลายเป็นตำนาน เป็นที่กล่าวขานอีกไฟต์หนึ่งที่ผู้คนไม่ยอมแพ้ และเป็นบทพิสูจน์ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับคนที่ลุกขึ้นสู้ ฝากถึงแฟนมวยทุกคนนะครับ และแชร์นี้ไปให้ทุกคนได้ฟังกัน เป็นกำลังใจให้เสือแบล็ค เป็นกำลังใจให้แสงอาทิตย์ และก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สู้ชีวิตและเจออุปสรรค เจอความลำบากมืดมนในวันนี้ ให้มีกำลังใจให้กลับมาสู้ได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ซึ่งผมนั้นเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว และเชื่อว่าทุกคนที่กำลังเจอปัญหา หรือว่าเจอในสภาวะแบบเสือแบล็คแบบที่ผมเคยผ่านมานั้น สามารถกลับมายืนได้สง่างามอีกครั้ง ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง อยากจะส่งคลิปนี้ไปเป็นกำลังใจให้ใครที่อยู่ในช่วงยากลำบากเจออุปสรรคหรือกำลังหมดไฟ ขอให้คลิปนี้นะครับเป็นตัวแทนแห่งคำพูดให้กับคนสู้ชีวิต ได้กลับมาเจอชีวิตที่ดีอีกครั้ง ได้กลับมาเจอช่วงชีวิตที่ประสบความสำเร็จ aek studio นะครับไม่ได้มีอะไรมาก อยากจะทำคลิปอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังรวมทั้งพี่น้องแฟนมวยที่ชอบมวย หากคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมแชร์และก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง aek studio ด้วยนะครับ